ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ เป็นตัวเห็บหมาที่เลวร้ายที่สุดในโลกใบนี้ ตั้งแต่ชนชั้นทาสได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นประเทศ ไม่มีความจริงใจ ไม่มีความจริงที่พูดออกมาจากปาก ขี้โกงและเหลือแต่คนโง่อยู่เต็มประเทศ ปากบอกว่าการใช้กำลังจากฝั่งไทยต่อเขมรไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เสือกทะลึ่งเคลื่อนกำลังพลทหารเขมรหลายพันนาย เข้ามาสู่ช่องอานม้าที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อคิดจะยึดพื้นที่ตาอมของไทย และใช้กำลังทหารทั้งหมดเข้ามาประจำที่เนิน 677 ที่เป็นอธิปไตยของไทย ข่าวล่าสุดจากมาเลเซีย นายอันวาผู้นำมาเลเซียที่สนับสนุนเขมรมาตลอด ตอนนี้กำลังถูกตรวจสอบสวนพฤติกรรมอย่างหนักจากแกนนำฝ่ายค้านอย่างมหาเด ว่ากำลังมีผลประโยชน์ที่ปิดบังในเขมร และผู้นำกองทัพมาเลเซียออกมาปฏิเสธคำขอร้องของนายอันวาที่ต้องการให้กองทัพมาเลเซียยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขมร ประวัตินายอันวาเคยติดคุกมาแล้ว3 ปีจากคดีฉ้อโกง ก่อนจะพ้นโทษและได้กลับมาได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง จนได้ขึ้นเป็นผู้นำมาเลเซียในปัจจุบัน ก่อนจะบริหารประเทศให้เศรษฐกิจของมาเลเซียจมดิ่งลงเหวเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศมาเลเซีย และกำลังเป็นผู้นำที่ชาวมาเลเซียรังเกียจที่สุดในตอนนี้ แม้ว่านายอันวาเตรียมฉายภาพยนตร์ชีวประวัติของตนเองออกมาตามหลังของฮุนเซน นายอันวาเคยพูดว่า ประวัติชีวิตของตนเองเหมือนกับเพื่อนรักอีกสองคนมาก คือทักษิณกับฮุนเซน ที่เริ่มต้นจากต่อสู้จากไม่มีอะไรเลย และถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง จนอดทนต่อสู้จนได้ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศจนได้ มาถึงตอนนี้ขออนุญาตไปอ้วกก่อนนะ มันเลี่ยนมาก ไทยจำเป็นไหมที่ต้องมีเห็บหมาอย่างเขมรคือมิตรของประเทศเพื่อนบ้านเรา ปัญหาในตอนนี้ของประเทศไทย ผลประโยชน์ทางพลังงานในอ่าวไทยตัวเดียว หลังการลดอำนาจของนักการเมืองตัวปัญหาออกไป จึงทำให้เห็นภาพของกลุ่มนักการเมืองเริ่มที่เงียบสงบลง สถานการณ์ทางการเมืองเริ่มเป็นสุญญากาศ จึงเหลือทิ้งไว้แค่กลุ่มทหารสายพาณิชย์กับกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่ของไทย ที่จะต้องใช้ความพยายามด้วยตัวเองที่จะต้องดิ้นรนเข้ามาแทรกแซงทุกทาง เพื่อให้กลุ่มของตนเองได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพลังงานในอ่าวไทยให้ได้ นี่คือกลุ่มทุนปัญหาใหญ่ที่ทำให้กองทัพไทยยังไม่มีเอกภาพเพียงพอที่จะจัดการปัญหากับเขมรได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักที จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเขมรตั้งใจยิงอาวุธ BM-21 เข้ามาใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ของไทยมากกว่า 500 ครั้ง ทำให้เสียชีวิตไปหลายคน ที่สามารถถือได้ว่ามีเจตนาต้องการทำสงครามเต็มรูปแบบกับไทย แต่ฝั่งไทยกลับไม่มีคำสั่งให้ปิดสถานทูตไทยในเขมร และมีคำสั่งให้ทูตไทยกลับบ้าน แถมยังมีคำสั่งให้กองทัพไทยหยุดปฏิบัติการทางทหารกับเขมรอีก และยังมีความพยายามที่จะให้ไทยเปิดด่านค้าขายกับเขมรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดล้วนเกิดมาจากการใช้อิทธิพลของทหารสายพาณิชย์กับกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่ ยอมรับกันตรงๆว่าจากสายข่าวทางแม่ทัพภาคหนึ่งนี่คือจุดของทหารสายพาณิชย์มากที่สุดที่ยังคงวางอิทธิพลในพื้นที่เอาไว้มาก และทุกครั้งที่ผ่านมาการวางยุทธศาสตร์สวนทางกับแม่ทัพภาคสองมาตลอด นี่คือกลุ่มทหารพาณิชย์ที่เข้ามาแทรกแซงทางการเมืองมากที่สุด ถึงแม้ขนาดเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ทรงสละทรัพย์ส่วนพระองค์ที่เริ่มต้น1 ล้านบาทสร้างรั้วและบังเกอร์มาตรฐานให้กับทหาร ยังถูกทหารพาณิชย์และกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่เมินเฉยไม่มีใครสนใจที่จะอยากสนับสนุนให้กองทัพไทยถล่มเขมรกันเลย วันนี้เขมรได้เคลื่อนกำลังพลจำนวนมากพร้อมอาวุธหนักเข้ามาในเขตของช่องอานม้าและภูมะเขือที่อยู่ติดกัน มีการนำ BM-21 หลายฐานจ่อมาทางฐานปฏิบัติการของทหารไทย ประชาชนเริ่มอพยพกันไปหลายครอบครัวในขณะที่กองทัพภาคที่2และประชาชนที่คอยสนับสนุนเสบียงในแนวหน้าก็เตรียมความพร้อมทั้งหมด แต่กลับกัน ทางแม่ทัพภาคหนึ่งยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ไม่มีแม้แต่แผนยุทธศาสตร์ที่จะเข้าทำลายกองทัพเขมรให้เกิดขึ้นพร้อมกันกับทางแม่ทัพภาคที่2เลย เพราะมันติดอยู่แต่พวกทหารสายพาณิชย์ที่ไปสร้างเรื่องวุ่นวายอยู่กับบ่อนคาสิโนของเขมรและหาข้ออ้างไม่อยากทำสงครามกับเขมรสักที ในขณะที่กลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่ก็พยายามทุกทางที่จะปกป้องธุรกิจของตนเองในเขมรเอาไว้ให้ถึงที่สุด ปัญหาของเห็บหมาบนแผ่นดินไทยนอกจากเขมรแล้วก็มีทหารพาณิชย์กับกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่ของไทยนี่แหละที่ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถสลัดหลุดออกจากเห็บหมาของเขมรได้สักที ถามภูมิธรรมกับบิ๊กเล็กจะรู้ดีที่สุด เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty